สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับรายการหนูทดลอง
หนูทดลองอัปเดตของกินในเซเว่นสิ้นปี 2024
ครับผม
ถึงต้นปี 2025
ใช่นี่บักเลย
ครับผมเพราะนี่ไม่ใช่รายการทดลอง
ไม่ใช่รายการ
ลองหนู
หนู
แต่เป็นรายการ
แต่คือ
หนูทดลอง
หนูทดลอง
แหม่พบกันอีกแล้วนะครับผม
หลังจากที่พวกเราหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งพวกเรากลับมาถ่ายคลิปกันแล้วนะครับ3คนนี้มา
ใช่ครับใช่เริ่มจากชิ้นแรกมา
เดี๋ยวเริ่มก่อนที่เริ่มนะอะไรที่ต้องแช่เย็นคนเก็บก่อนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะแหวกทีมให้เขาก่อนนะ 1 2 3
คนเก็บก่อนนะ แหวกเลยแล้วเดี๋ยวเราจะกระโดดมอสดีดนิ้วแล้วหาย1 2ครับโอเค
โอ้โหมาแล้วนะแบ่ง แหวกกันเรียบร้อยแล้วมากับ
แหวกเรียบร้อยเลย ไวมาก
อันแรก
น้ำก่อนเลยเหรอ
น้ำก่อนเลยนี่คือน้ำแบบสมูทตี้เขาเรียกว่า Blue Fantasy Series นะครับผมเรามาลองชิมกันเลยนะครับแบ่ง
55 บาทนะ55 บาท
55 บาท
นี่เปิดเลยแล้วกัน ได้ไหม
โอเค
อันนี้มันคือประกอบด้วยอะไรนะ
ประกอบด้วยแก้วกับน้ำฮะ
<laughs>
กิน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 
อ๋อกิน <laughs> มึงก็ไม่ได้กิน
มา
จมูก ตา
เฮ้ยเอ้ยอย่างนี้ก็ได้
นี่ที่ถูกต้องนะ
อ๋อ
อะไร
ที่ถูกต้อง
แบบนี้เหรอ
จริงๆเพราะว่าเวลาลงไปข้างล่างอ่ะมันจะงอแล้วกินเป็นก้นแก้ว
อืม
ลองมองตากันหน่อยสิ
ไม่ได้ไม่งั้นตาโอเค
ไอบอลมองไม่ถูกอ่ะไอบอลมองไม่ถูกไอบอลมองไม่ได้นะ
คนก่อนอ่ะดี
แล้วคนหลังอ่ะ
เลิกไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
ต้นปีนะครับงบบริษัทก็มีประมาณนี้แหละ
<laughs>
เริ่มต้นโดยการที่กินน้ำแก้วเดียวกันละ
แก้วเดียวเท่านั้น
มันคือนมเปรี้ยวปะมีความนมนิดนึง
มี
มีความนมชั้นบนแดงๆน้ำแดง
น้ำแดง มีน้ำแดงมีบลูฮาวายข้างล่าง
อ๋อ มันจะออกเปรี้ยวๆสดชื่นหน่อย
ผมไปซัดซะลึกเลย
มีนม
มันเป็นนมอ่ะ
ใช่
มันแน่นแต่พอมันมีความเปรี้ยวๆข้างล่างตัดมันดีขึ้นอร่อยแล้วข้างบนเป็นไอติมแบบ
ใช่ ใช่ครับ เหมือนจะเป็นไอติม
เม็ดๆอ่ะ
เม็ดๆอ่ะ
หวานๆหน่อยครับอันนี้อร่อย
เป็นวัตถุดิบข้างใน
สดชื่นดีน้ำสดชื่นดี
ใช่
แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบกลมกล่อมหน่อยผมแนะนำให้คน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 ดีกว่า
และ คนก่อน ใช่ครับมาอันต่อไปเลยดีกว่าไม่พ้นกับเมนูนี้
นั่งโง่ซอยโชยุหน้าสาหร่าย
ไม่น่าใช่ซอย
ไม่ใช่ซอย
ดังโง่ซอสเป็นซอสอันนี้เป็นซอสโชยุ
ซอสจ้ะ เฮ้ยเอ็กกับเท่าแก่น้อยด้วยว่ะ
มันต้องเป็นสาหร่ายแน่นอน
ราคาเท่าไหร่จ้าบอล
ราคานะครับ20 บาทครับ
เฮ้ย
พูดถึงเท่าแก่น้อยอ้าว
อินเสิร์ตไปยัง นี่ครับทุกคน
นี่
ประมาณนี้ครับทุกคน
เป็นดังโงะซอยนะครับผม
ดังโงซอสโชยุก็น่าจะมีความ
ดังโง่ซอส อันนี้หอม
หวานเค็ม
หอมสาหร่ายคือดังโง่มันเป็นซอสโชยุอยู่แล้ว ราคาเท่าไหร่นะจ๊ะอันนี้
บอกไปไม่ฟังเหรอ20 บาทอ่ะให้พูดกี่รอบอ่ะกูก็ไม่ลดราคาหรอก
20 บาท 20 บาทจริงหรือเปล่า
อุ้ยเย็นเงี้ยเหรอเขากินกันแบบอย่างเงี้ยเหรอเอามาอ่านก่อนดิเพิ่มรสชาติความอร่อยควรรับประทานทันทีหลีกเลี่ยงการจัดเก็บที่อุณหภูมิสูงกว่าข้อกำหนดก็คือกินแบบเย็นเนี่ยแหละ
ก็กินเลยใช่ครับ
ควรจ่ายตังค์ทุกครั้งหลังกิน
จริง
ไอ้เหี้ยจ่ายก่อนดิ
เฮ้ย จ่ายก่อนดิ
มึงไปเอามาจากไหนนี่
หนึ่งสองสาม
แป๊บกินป่ะ
ไม่แป๊บยังไม่หิวแป๊บ
อ่ะแป๊บหายไปละ แป๊บกินป่ะ
อยู่นู่นแป๊บอยู่นู่น คือขนมดังโงะ มันก็คือซอสโชยุอยู่แล้วนะไอซอสดำๆที่ราดบนดังโงะ
อืม มีครับมีความ
หวานเค็ม
หวานเค็ม
หอมโชยุ
แล้วก็หอมโชยุกับสาหร่าย
ถูกต้อง
ผมขอซ้ำสองเลย
เอาเลยคุณ
ดีเลยอันนี้อร่อย
ดังโงะ
อร่อยครับหอมดีหอม
อ้อย
work นะมาต่อไปเราขอเป็นอันนี้เลยนะ
เจ้าสัวสแน็คข้าวอบกรอบรสหมูกระทะน้ำจิ้มแซ่บ
นี่โอ้โห
ราคา20 บาทเท่านั้น
ย่อมเยาเลยราคาซื้อง่ายสะดวกซื้อ
ย่อมเยาผม
นี่นะฮะ
ซื้อให้อ่ะ
อ่ะเนี่ยวิธีแกะคือฉีกด้านบนนะ
มีน้ำจิ้มให้บ้างหรือว่าไง
เฮ้ย
ไม่มี
ไม่มี
หน้าตาเหมือนแบบอารมณ์หนังไก่ทอด
อันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยวะ
ขอกินเลยดีกว่า
กินหยองหยอง
นี่นะครับ
กินเหมือนหมูหยองอ่ะ
แต่เหมือนภาพเหมือนมีความหมูยองนะ
เออ
หวาน เค็มเผ็ดนิดๆแซ่บๆเคี้ยวเพลินกรอบ
กรอบอันนี้กรอบอร่อยกรอบแบบฟูๆอ่ะทุกคน
กรอบมาก
ผมได้กินน้ำจิ้มหมูกระทะกินหมูกระทะไม่ได้กินหรอกแต่มันจะมีความน้ำจิ้มหมูกระทะหน่อยเพลินๆนะ
อืมอ๋อแต่ถ้าน้ำจิ้มอ่ะ มันคืออร่อยมันคืออร่อยเพลินอ่ะแต่แค่ผมไม่ได้กินความเป็นหมูกระทะ
อืม อร่อย อร่อย น้ำจิ้มใช่ไหม
อืมเออแม่งเพลินป่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อย
กูก็นึกว่าจะกินชิ้นเดียวหมดแล้วเนี่ยสองชิ้น
ใช่อันนี้อร่อยมากเค็ม
ล องซื้อกินดูครับว่าได้กลิ่นแบบอันนี้ไหมแบบว่า
ๆหมูกระทะไหมเออลองบอกมาหน่อย
หมูกระทะ แต่มันอร่อยมันหอมเป็นข้าวอบกรอบอ่ะ
ครับผม
ใช่ใช่กรอบฟูๆหน่อย
ครับ
วิดีนะดีนะ
โอเคงั้นต่อเจ้าสัวสองเลยดีกว่า
ดีเลยอ่ะดีเลย
ได้ครับเจ้าสวนต่อไปเจ้าสัวข้าวตัง
เจ้าสัวผักโส
เดี๋ยว look at you
เอาไปฝั่ง
เจ้าสัวข้าวตังไก่หยองสูตรไก่ย่าง5 ดาวอุ้ย
60 บาทอันนี้60 บาทซองใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดหน่อย
10บาทแต่ซองใหญ่ใช่ซองใหญ่ขึ้น
เรียกว่าซองบะเอฟเลยโอ้โห
โอ้โห
บะเอฟ
โอ้ชิ้นใหญ่นะเฮ้ยเอ้ยข้าวตังจริงว่ะ
บะเอฟบะเอฟ โอ้โหเหี้ยบะเอฟ
โอ้อันเนี้ย
มุมแบบมุมบนๆอย่างเงี้ยเนี่ยจะ feeling ข้าวตังเลย มีความแบบอยาก
เป็นข้าวๆเม็ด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 ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยผม
อันนี้เขาท่านะ
ได้กลิ่นซอสไก่ย่าง5ดาวมาเลย
อืมอันนี้ได้ถึงความไก่ย่าง5
อืมอืมอืม
ดาวมีความไก่อ่ะ จะเค็มหวานน้อยกว่าอันบาร์บีคิว
อืม
อันนั้นเนี่ยไอตัวหมูทะ
หมูกระทะแต่กลิ่นจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
แตกต่างเลย
ใช่ครับ
อันนี้รสชาติจะบางกว่าแต่กรอบเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วก็ห่อใหญ่
เข้าใจ
ห่อใหญ่ไม่พอชิ้นใหญ่ด้วย
โอ้ยอร่อยครับทุกคนมาเรามาต่อกันที่
อันนี้อินเสิร์ตยังไงอ่ะ
ข้าวไข่ข้นไก่ซอส spicy โคชูจังราคา59 บาท
นี่เป็นโค
โอเค
ราคา
ชูจัง
59 บาท
โคชูจังนี่จะชอบอยู่กับอาหารเกาหลีเยอะ
เป็นซอส อาหารเกาหลีเป็นซอสโคชู
เกาหลี
ใส่ไว้ก่อนใส่ไปเลยอะไรก็ได้อร่อย
จัง Work ผมขอจบที่นี่เลยผมจบด้วยนะ
เฮ้ยมึงเอาโอ้ยลูกเอ้ยเขียน
อุ้ยแมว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 
ไข่หน่อยลูกกินให้มันมีโปรตีน
แมวมันเยิ้มเยิ้มเยอะ
อ่ะไก่เดี๋ยวไก่เดี๋ยวตัดให้
โอ้ย บังคับบอลอีกเหรอ
อ่ะ อย่าอมข้าวนะ มองหน้าทำไมอ่ะ ไม่ดูดไข่เข้าไปอ่ะเออดูดไข่ด้วยเออ
ข้าวนุ่มไข่นุ่มไก่นุ่ม
อืม
หอม
อันเนี้ยราคาเท่าไหร่อ่ะ
59 บาท
59 บาท
อ๋อราคาพอๆกับสั่งพวกแบบข้าวสดในเซเว่นที่เขาทำปรุงสดอ่ะ อืมโอเคครับจบ
กับอันต่อไปของทอดอันนั้นคืออะไรเขาคือแซนด์วิช spicy chicken pocket รส hot and spicy ไส้กรอกและชีสราคา39 บาทเอาละฮะคุณบอลคุณชินฮะ
ยังไงครับ อีกครั้งนะครับที่ผู้บริโภคนะฮะจะได้กินแซนด์วิชที่มีไส้กรอก
ชีสแบบ และ
และชีสแยก layer กันแน่นๆในราคา39 บาท
แล้วปกติที่เรากินกันนะครับ มันจะเป็นแบบใส่ขนมปังใช่ไหม เขาบอกว่าอันนี้คือเนื้อไก่นะครับไร้ขนมปัง
นี
ที่คุณเห็นน่ะไม่ใช่ขนมปังนะครับไร้แผ่นขนมปังครับทำจากไก่แ
่ ไม่ใช่ขนมปัง
โอ้โหอันนี้น่าสนใจเลยนะครับต้นปีก็ดีของดีขนาดนี้
ท้ๆ
ถูกต้องแล้ว
โอ้โหว้าวเลยนี่ผมตัดไปเนี่ยผมเห็นพริกด้วยนะ เสียงกรอบนะแบบแม่งดังข้างเดียว
<laughs> มันค่อนข้างจะโมโนนิดนึง
ข้างในมีความพริก
นี่เป็นการโชว์อย่างสุดยอดนะครับจาก
เรียกได้ว่าบอลโชยุ
หนึ่ง
บอลโชยุ
บอนโชตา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 
แต่
ทำอะไรอ่ะ
ดูมันเป็นทรงเหมือนไส้กรอกแล้วก็อีกชั้นหนึ่งมันเหมือนไม่ใช่ไส้กรอกมันเหมือนชั้นหนึ่งเป็นเหมือนไก่ปะ
อืม อืม
แล้วก็ชีสแล้วก็เป็นไส้กรอก
โอ้โหผมบอกเลยครับรสชาติอร่อยมีความแบบความไก่อ่ะเป็นเหมือนแฮมปะไก่ที่แบบว่า ทำเป็นแฮมมาแล้วอ่ะ
เป็น อารมณ์นั้นเนื้อสัมผัสประมาณนั้นแล้วก็เป็นไส้กรอก
อืม แล้วก็เป็นไส้กรอกแล้วมีความเผ็ดจากตัว
แล้วก็
เผ็ดเลย
พริก
พริกเหมือนจะเป็นพริกสดด้วยนะ
ตอนนี้ผมรู้สึกเผ็ด
แล้ว
พริกแบบ
พริกเป็นพริกสดครับ
ชีสละมุนละมุนนัวๆแบบ ให้ความกลมกล่อมดีส่วนแป้งขนมปังกรอบอันนี้อร่อยทุกคนราคา39
ใช่
บาทเฮ้ย39 บาทได้นี่เลยเหรอ4 แผ่นเนี่ยนะ
ไม่จริงนะ
ได้2แผ่นหรือเปล่า
ได้สองน้องก็ซื้อสองอัน
ได้ 2แผ่น
ไอ้ทั้งจานเนี่ยนะ
นี่ไงนี่ไงดูในรูปสิเป็นส
คือในซองเนี่ยนะ
เนี่ยลองคิดสภาพอะ
องชิ้นอะ
เนี่ยลองคิดสภาพนะ
เป็น2ชิ้นแล้วกัน
โอ้โห
โอ้ 39 บาทอิ่มนะครับ
มันไส้แน่นจริงๆเฮ้ยอร่อยนะเรามาอันต่อไปดีกว่าทุกคนที่เป็น
พัน ผมยังติดใจอยู่เลยอะเอางี้
ติดใจยังอยากกินอยู่เลย
กินอีกคนละคำไหม
เดี๋ยวเราไป
อ่ะเดี๋ยวมันอิ่ม
เดี๋ยวมันอิ่มไปชิมอันอื่นกันก่อนดีกว่าของอร่อยไม่พ้นไม้พ้นมือจากตรงนี้นี่คือโมจิลาวาชาเออร์เกร
โอ้ย ใช่ใช่อ่ะ มัน บ้าไปแล้วโมจิอยู่กับมือข้างหน้าผมอย่างนี้และหาซื้อง่ายๆที่ร้านสะดวกซื้อ
นี่ ครับเป็นชาเออร์เกรด้วยทุกคน
โอ้โห
นี่
โมจิลาวาชาเออเก April เบเกอรี่นะครับเป็น SME มาอยู่ในเซเว่นนะครับผม
ครับผม ราคาเหนียวมือไหม
ราคา
39 บาท
39 บาท
39 บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ39 บาทใครสนใจปักตะกร้าด้านล่างเลยครับ
39 บาท 39บาทเท่านั้น 39
นี่
ตะกร้า 4
นะครับผม
นะครับ
ครับ
บอกเลยนะ
ปิ้ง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 
39 บาท 4 ชิ้น 4 คน
นี่คน
คนละ 10 บาท คนละ 10 บาท อีกคนนึงแค่ 9 บาทเท่านั้น
คุ้ม
คุณได้กินแล้ว
มึงไม่หายมาเท่าเทียมหน่อยแล้วแต่ว่าแสดงว่าคนที่3คนที่4ก็จะต้องเสียสละ อะไรข้างบนคืออะไรไข่มุกปะ
หายไปเม็ดนึงอ่ะ
อย่างน้อยๆต้องเสียสละไข่มุกไปอันนึง
ไอ้บอลมึงแกะอย่างนี้ product ก็พังหมด โอเคครับผมมาแล้ว
มาครับแกะกินได้เลย
โอ้ยเอาติดไปสองเอาอยู่ข้าง
หายไป2 อัน
หายไปสอง
ล่างแล้ว
ลงไปแล้ว 1
อ้าวแล้วหายไปหนึ่ง
อยู่ในจานมึง
อุ้ยมีความดูแล้วมีความนุ่มหนึบ
ว้า
มากๆผมดูทรงแล้วนะแหวนแหูวนแหวนแหวน
ป นจึกจัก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 
เชิญครับคนละหนึ่งชิ้นไม่ใช่ฮะไม่ใช่แบบหนึ่งชิ้นนะหยิบครับ
หยิบหยิบหยิบเขามาเสิร์ฟให้ถึงข้างหน้าแล้ว
ของกู้
อ๋อโทษครับ
มันน่ากินนะท่านผู้ชม
เป็นขนมโมจิข้างบนคืออะไรนะ
ข้างหน้าได้ดูเงาเงาข้างบนผมเดาว่าเหมือนไข่มุก
กลิ่นเหมือนชาไข่มุกถ้าดมแล้ว
เฮ้ย
และมีความ
หอมสดชื่นเหมือนชาเออร์เกรย์
ใช่เป็นความแบบชาเออร์เกรย์
ผมขออนุญาตชิมข้างบนก่อนนะครับว่าข้างบนนี้คืออะไร
ชิมเลย น่าจะไข่มุกอ่ะ
ดี ดีอีกแล้วครับ
ข้างบนเหมือนบุก
เป็นคลิปที่ใช้คำว่าดีได้เปลืองมาก
บึกกรุบกรุบ
ไข่มุกจะมีความ หนึบ กรอบ เด้ง
ไม่มีความครีมครีมครีมข้างในครีมครีม
อร่อยนะ
ใช่มันเป็นโมจิที่ผมจะแยก layer ให้ดูแล้วกันว่า
คือ
เนี่ย
แป้งข้างนอกก็มีความหนาๆหนึบๆ
แป้งมันจะหนาหนึบแต่ข้างในจะเป็นแบบตัว
ครีมครีมซอสแบบครีมครีมไส้ครีมครีมอ่ะ
เหมือ นไส้อะ แต่มันตีเป็นเนื้อเดียวกันนี่แบบ
แล้วมันหอมมากเฮ้ยอันนี้หอมมาก
อร่อย work เลย
เอ้ย work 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 ทุกคนเรามาพบกับของอร่อยอันต่อไปทุกคนอันนี้ต้องชิม
ของอร่อย ต้องชิมเลย
หน้าตาน่ากินนี่คือข้าวหมูสามชั้นย่างเมื่อกี้นี้
ซอสบูดัก
กลับด้านในบอล
ถูกแล้ว มันจะอร่อย
มาชิมกันเลยดีกว่าทุกท่าน
แต่ไม่เคยกินอันนี้ต้องลองดู
ถูกต้องอันนี้
แต่ต้องจับคู่ให้ดีว่ะถ้าแบบเนี้ยผมดูทรงละผมต้องกินกับไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ของเซเว่น
เชื่อผมไหมเอาแค่สาหร่ายซื้อมาอีกอันหนึ่งอะอยู่แล้วนะ
สำหรับคุณใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เรื่องคุณดิ
ถ้าพูดกันตามตรงรีวิวกันง่ายๆให้เข้าใจเห็นภาพเหมือนพริกเผาแต่ว่ามีกลิ่นแบบเกาหลีเกาหลีแบบซอสบูดัก ตัวเนื้อหมูสามชั้นเนี่ยมีความนุ่มเด้งหนึบหนับ
โอ้โห
มีความมันๆแบบหวาน
ผม
ใครที่กินเผ็ด
ๆแบบโอ้โหไอ้บอลยังสะบัดอ่ะ
กิน
อุ้ยนี่
อร่อยนะ
อันนี้ข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะฮะ
ผมเชื่อว่าถ้ากินกับสาหร่าย
เหมือนข้าวญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่น
ทุกคนซื้อสาหร่ายกินคู่ด้วยเนี่ยอันนี้เข้าละเหมาะมากๆแน่ๆอร่อยอร่อย
อร่อยนะ คือถ้าตัดออกแล้วคุณไม่รู้จักอันนี้นะมันคือหมูแบบผัดพวกพริกแกงใต้อ่ะมันคือรสชาติจัดอ่ะจัดจ้านที่แบบจัดจ้านเลย
จัดจ้านจัดจ้านเข้มข้น
โอ้ผมขอซ้ำอีกสักดอกหนึ่ง
บอลยังต้องซ้ำทุกคน
โอ้โหซ้ำสองนะอันเนี้ย
นี่อร่อยจริงนะเนี่ย
ตัดสินใจนะอันนี้ผมเหมือนว่าไม่มีกล้องถ่ายนะแต่แค่กินซ้ำเฉย
เฮ้ยอันนี้จริงนี่จริง
ๆราคา65 บาท
65 บาท
กล่องดำแดงเนี่ยจะราคาเรทประมาณนี้
ครับผมก็อันนี้อร่อยจริง
โอเค อร่อยจริงครับ
มาอันต่อไปครับเธอไปเอแคลร์ชานมขาหมู
ครีม โอ้ยเอแคร์ชานมไข่มุกบุกนะครับราคา29 บาทลักษณะทำไมเหมือนมีการ collab เกิดขึ้นอีกแล้วตัวการ์ตูนนี้
เหมือนคามุเลย
คามุคามุนั่นเอง
โอ้โห
ตัวการ์ตูนนี้
ผมนี่จำได้เลย
คามุคามุ
เรารีวิวชานมไข่มุกเข้ามาแล้ว
ชานมไข่มุกก็แล้วน้ำโกโก้ช็อกโกแลตร้านนี้ก็อร่อยแล้ว
มาอยู่ในเอแคล
โอ้โห
ร์
งั้นไม่ต้องชิมหรอกผมก็รู้แล้วว่าชิ้นเนี้ยยังไงก็การันตีความอร่อยอยู่แล้ว
อร่อย
เอแคร์อยู่ที่ไหนนะครับเอแคร์อยู่กับมิกเฉลิมศรีกับนัทนิสามณีครับเมลอนเมลอน
จริงมันร้อนแม่ร้อนมาร้อนเลย
อ่ะกินมา
นี่ชิมชิมชิม
ขอบคุณมากครับ
ชิมชิมครับโอเค
เราจะมากัดให้ดูว่าไส้
ผม
บอม
บอม ต้นปีเรียกกูบอม
<laughs> ขอโทษขอโทษกินบอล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 ฮิวฮิวกำลังใจฮิวบอล
ร้องเพลง Lion King ให้กูฟังก่อน
เอ้ยครับ
อันเบรกมา
มาวิ่งมาแวด
มาวิ่งมาวักมาวิ่งมาแวกกัน
เฮ้ย Lion King มาวิ่ง
มาบอมมาเว
และเราจะบริให้ดู
ขอ ดีดู
1 2ไป
ก็ดีผมกินมาแล้ว
โอ้โหตัวเนื้อครีมข้างในดูมีความละมุนนุ่มลึก
เป็นเอแคร์รสชาไข่มุก โอ้โห
เฮ้ยมีไข่มุกข้างในด้วยทุกคน
แบบไข่มุกไข่มุกอ่ะ
เขาเซียนจริงนะเรื่องชานมไข่มุกเนี่ยเขาสกัดทุกอย่างมาให้เราได้กินแบบเนี้ย ขมเหรอมึงหน้ามึงขม
อ่ะ
หน้ามึงขมเหรอ
มันหวานอ่ะ
หนอมันหวาน
มันหวานเกินไปครับ
สำหรับคุณว่ามันหวาน
แต่เริ่ม
มันหวานเกินเบอร์ผม limit มันผมมันพังมาแล้ว
พอเข้าใจได้ครับผมก็คือชินเนี่ยไม่ค่อยชอบกินหวานมากนะครับผมก็
ใช่ อ่ะนี่สำหรับคนกินหวานเลยอย่างคุณ
ต้องกินหวานอร่อยแน่นอนว่านี้อร่อยมากราคาไม่แพงกำลังดีทุกคนมี 6ชิ้นนะครับผมราคาทั้งหมด
ไม่แพง ท่านผู้ชม ไม่แพงจริงนะครับ
29 บาท6ชิ้นนะ
29 บาทคุณได้กินแบรนด์ของคามุคามุแล้วอะ
ถูกต้องนะครับเป็นเอแคลร์ด้วยสุดยอดแล้วน้องสั่งมาเพื่อ
ถึงแม้ว่าใครจะไม่แคร์แต่เอแคร์
แต่ นี่และอันต่อไปครับผมไม่พ้นของโปรดจากพี่ชิน
นี่ผมอันนี้ผมยกให้พี่ชินเลยนะ
นี่ดัชชี่ เฮ้ยชินช็อกอ่ะชินดีใจจัดโยเกิร์ตดัชชี่
รักและอยากกินมานาน
โยเกิร์ต หิวสัสๆเลยแหละ
เฮ้ยใจเย็นชินใจเย็นเดี๋ยวเองได้กินแน่น้องโยเกิร์ตดัชชี่ผสมลูกชิดกลิ่นนมชมพูราคา15 บาทต่อแก้วนี่
คุณไม่ต้องแกะดื่ม
ผมแกะ
แค่นี้ก็สะดุ้งแล้ว
แค่นี้ก็ดีใจแล้วที่จะเห็น
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
เฮ้ยตัวเนื้อเขาเป็นสีชมพู
ขอดมได้ไหม
เสือให้เห็นถึง
ได้เลยได้เลย
กลิ่นนมชมพูเนี่ยมา
อันนั้นของเพื่อนชินเลยคนเดียว
กลิ่นนมชมพูเหมือนนมเปรี้ยวสีชมพูช้อนอ่ะ
แน่ๆ
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งหนึ่ง
ผิดด้าน เฮ้ยโอ้โห
โอ้ชินมันจะไปได้ลูกชิดตรงไหนแล้วเพื่อนเอ้ย
แม่ง
โยเกิร์ต
อ่ะ
เปรี้ยวอะไร
ฮะเอาให้ได้ลูกชิ้นหน่อยดิเพื่อน
ลูกชิดดิลูกชิดลูกชิด
มีลูกชิดด้วยเหรอ
ก็เขาบอกอยู่
ก็เขาบอกอยู่
อ่ะ
มาแล้ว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 
อ่ะ
เฮ้ย เหมือนเชียร์ลูกกินเฮ้ยไม่ต้องไปให้ท้ายลูก
มันได้มานานแล้วแม่ก็เททิ้งได้ก็เททิ้งกูงงมันอะ
มา
มาลูกชิ้นมาแล้วมามึงแกะเลย <laughs> ไม่ใช่แกะเลยตักเลย
โอ้โห ไอบอลมึงเผาๆบ้างก็ได้ ทุกท่าน เรามาลองชิมกันครับ <laughs> ขออีกนิดนึง
ไปแบ่งไว้ชินด้วย
เอาเลยเพื่อน
<laughs> เฮ้ย ทุกคนกลิ่นนมหวานกลิ่นนมเย็นหอม
มันคือนมเย็นใช่ไหมเพราะกำลังจะบอกเลยว่าแบบไอ้ตัว
ใช่แล้ว
top note แรกอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบ
นี่ทุกคนนมเย็นแล้ว
นมเย็นเลยอ่ะ ตีเข้ามาก่อนปั๊บแล้วก็
ลูกชิดอ่ะ
สับละเอียดพอดีพอดี
พอดีมีให้เคี้ยวแบบเป็นระยะระยะ
มีเคี้ยวไม่ถึงขนาดที่ต้องติดฟัน
นัวนัว
นวลๆมีความเปรี้ยวๆ
นัวนัว
เปรี้ยวหวาน
เล็กๆของโยเกิร์ตเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานนะครับ
หอมกลิ่นนมเย็นแล้วก็ลูกชิด
นมเย็น
อร่อยหนึบหนับต่อไปนะเห็นชิ้นใกล้หลับแล้ว
อย่างนี้ต้องเติมเครื่องดื่มแบบ Energy
ชูกำลังสักนิดหนึ่ง
ชูกำลัง
Energy Drink ครับผม Energy Drink
M150 Sparkling
ข้างหน้ากระป๋องเป็นพี่จองกับคาเรนนะฮะ
ครับ Sparkling Muscat Fizz
ใช่ปะ
กินองุ่น muscat
ถูกต้อง
Energy Drink นะครับผมนี่ฮะมีวิตามิน B นะครับ
เอาไปเลยป่องหนึ่งมึง
วิตามิน B3 B6 B12 ช่วยในเรื่องความจำและสมอง
ช่วยเกี่ยวสมองด้วย
ครับผม
มันซ่าขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยกลิ่นแรกมาเลยตดใคร
ใส่มา <laughs> ก็วางเงียบแล้วนะก็วางเงียบแล้ว
ตดใคร ตดใครตดใครครับโอ้
ไอ้เหี้ย
ยกลิ่นองุ่นแบบองุ่นจริงๆเลยอ่ะ
อันนี้หอมมาก
กลิ่นโคตรดีเลยอ่ะถ้าปากเพื่อนกินแบบนี้ก็คงแบบถ่ายคลิปได้เยอะ
โอ้ย
ดื่มเยอะๆอยากดมทั้งปีเลย
อันนี้จะออกหวานหวานกลิ่นหอมองุ่นนะ
หวานซ่า
หวานซ่ากลิ่นหอมองุ่น
ไม่เหม็นนี่หว่า เหม็นใครวะ
เร็วไปเร็วไปยังไม่ทันสูตรเข้าเลยไอ้กินกลับมาก่อนอันนี้อร่อยมากครับ
โอ้
M150 หอมดีครับ
กลิ่นองุ่นชัดมากๆ
กระป๋องละ20 บาท
ครับผม
เรามาที่อันต่อไป
โอ้โห จะอินเสิร์ตนะครับเบี้ยวไปแล้วไก่ทอดนะครับ
นี่คือไก่ทอดอันไหน
พร้อมผงปรุงรสลาบ
37 บาท
นี่นะครับข้างหน้าก็จะเขาจะมีแบบผงปรุงรสอยู่ข้างหน้านะดึงออกมาก่อน
อ่า
ดึงมาแล้วส่งน้องเขาไปเวฟ
แล้วรอ อ่ะ
2,000 years later.
ไอ้เหี้ยเวฟนานไปปะวะ
ใครสั่งกากหมูเจียวมาครับ กูลืมเลยอ่ะหน้าปกก่อนอันนี้เป็นยังไงมาก่อนวะ
<laughs>
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เป็นคุกฝุ่นเหรอ
ผมขอกินแบบ
เปล่าเปล่า
ปั๊บ
โอ้โห
อุ้ยบรรจุแบบเขาเรียกปื้นๆเหมือน
อันนี้เขาเรียกว่า แพกุ้งฝอยอะ
ไม่ใช่มันเหมือนไอ้นี่มันเหมือนหอยกระทะ
เฮ้ยอร่อยกูว่าไม่ต้องจิ้ม
เฮ้ยลองคลุกผงลาบก่อน
อร่อย
เฮ้ยลองคลุกผงลาบก่อน
กูบอกอร่อย
โอเคงั้นชิมแบบนี้ก่อน
มันคืออะไรวะหมูทอดเหรอไก่ทอด
มันคือไก่ทอดผมว่าคลุกดีกว่า
อ่ะลองคลุกดู
ผมชอบกินผงลาบ
แต่ไก่ทอดมันเฟี้ยวอยู่แล้ว เอ๊ะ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 
คลุกก่อน คลุกคลุก คลุกคลุก
เอ๊ะ ยอยอ
ให้
เอดาปาเดชอบ ยออาก็มาเดก็มาเดก็มาเด
นี่เอ้ยเอ้ย
แม่งรำคาญสัตว์มีเพื่อนแบบเนี้ย
แล้วมึงก็ขึ้นไปตีกองคนแรกเลย
แม่ง เอ็มร้อยแม่งดีดจัดเลยวะ
ดีจัดเลย
ฟิลความลาบ
กูซีด
อุ้ย
ความ
ปากมารอแหละ
ดมกลิ่นสิเพื่อนเพื่อน ทำไมมันแปลกเหรอเรียกเพื่อนเพื่อนแปลก
เฮ้ยกินแบบผงลาบเลยสาย ผงมันแซ่บเว้ยแต่ถ้ามึงคลุกไม่ดีแบบกลัวไม่งั้นไม่แซ่บเลย
ถ้าเกิดว่ากินกับพวงเพื่อนเพื่อนสายเดื่อม
สายดื่ม สายดื่มสายดื่ม
แล้วดื่มอ่ะ
สายดื่มมึงเอ็มร้อยหน่อยไหม
และถ้าเกิดว่าหนึ่งกระป๋องไม่พอสกอตสมาร์ทกลิ่นชานมไต้หวัน
ใช่เหรอ
ชานมอีกแล้วช่วงนี้ชานมน่าจะ
ถูกต้องครับ
fever นะ
เขาเรียกว่าคือซุปไก่สกัดบางคนกินยากรู้สึกไม่ชอบ
กินยากกินยากผมอะคนหนึ่งที่ไม่
แต่แบบนี้เป็นชานมไข่มุก
กินไม่ได้จริง
และแน่นอนครับสกอตก็ต้องรอไปก่อนเพราะว่า
อะไรอ่ะ
บิ๊กครับโจ
โอ้โหมาเลยอ่ะหมาล่ามาเลยอ่ะ
มาล่ะ
ไอ้นี่นี่นี่ทางเขาทางเขา
รอผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบหมาล่าสักครู่
ทางเขา import มาจากจีนจริงๆคนนี้
ผมไม่ได้กินนานแล้วมาละ
นี่
กินแค่เนี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยดูไปผู้เชี่ยวชาญอะ
คือ แบบเป็นแบบหมาล่าตักแค่เนี้ย
เอาจริงนะ
ขอทิชชู่หน่อย
มันไม่ออกหมาล่าขนาดนั้นมันเหมือนกับคล้ายๆแบบต้มยำกุ้งมากกว่า
มีช้อนผมอ่ะ
ต้มยำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยน้องใส่ผงมาล่าลงไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยกลิ่นมีความมาล่านะ
มีความมาล่าเลย
มาล่ามาล่ามาล่า
ลองชิมดิ
ลองชิมนะครับขออนุญาตประทานอภัยนะครับ
มาล่าครับ กินผมรู้เลยแม่งมาล่า
อาจจะไม่รู้สึกมาล่าเข้าใจแต่มีกลิ่นถูกต้องไหม
กินเลย
ถูกต้องครับ
ใช่เป็นกลิ่นมาล่าทุกคนก็คือกลิ่นมาล่าค่อนข้างชัดอันนี้ใส่เป็นกลิ่น
พอดี
ใช่
ใช่
มาอันนี้อร่อยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้กลิ่นมาล่านะครับแนะนำ
แล้ว ครับผมแซ่บๆฮะ
เฮ้ยกินน้ำจระเข้ยัง
ต่อไป
และ น้ำจระเข้ก็ต้องรอไปก่อนเพราะสกอต
ไม่ได้แดก
น้ำจระเข้
โอเคสกอตเก็บเอาไว้ล้างปากเนี่ย
เอาสกอชออกมานี่คือสกอชต่อเนื่องนะฮะชานมไข่มุกเราโชว์อันนี้ไปหรือยังนะ
อยู่ดีจมูกกูตันเงี้ย แม่งแดกน้ำเย็นแน่เลย
โอเคขออนุญาตเท
ผมเป็นคนไม่กินนะไอแบบว่าซุปไก่อะ
แต่อันนี้น่าจะมีความชานม
แต่อยากจะลองอันนี้ว่ามันจะ เปลี่ยนแบบว่าคนที่ไม่กินกินได้ไหม
อ่ะ1 2ไป
ไม่รู้เลยว่าคุณกินซุปไก่อยู่อันเนี้ยใช้คำว่ากินง่ายจริงๆ เพราะอันอื่นที่แบบว่าบอกว่า
อันกลืน
อันกลืนอ่ะ คืออันกลืนเนี่ยบอกว่ากินง่ายอ่ะ
<laughs> พอแล้ว
อันนี้นะครับคือหลายหลายแบรนด์บอกว่ากินง่ายกินง่ายผมกินยังไงก็ไม่ง่าย
อำกันเอง ซึ่งอันนี้
ก็ยัง อันนี้ง่ายจริง
ชานมมีความรู้สึกเป็นชานมไม่ค่อยรู้สึกถึงซุปไก่สกัดที่แบบ
ชานม
กลิ่นที่บางคนไม่ชอบอย่างนั้น
ใช่แต่อันกลืนเนี่ยไม่ค่อยอร่อย
ไม่ นี่คือวิตาดีน้ำกระหล่ำปลี20
วิตาเด
บาท
วิตามินบีอีกแล้วนะครับบำรุงประสาทและสมองนะครับ
ครับผม BBQ บวกไคโตซานคอมเพล็กซ์
เขาบอกว่าผสมกะหล่ำปีผงด้วยผมไม่เคยกินน้ำกะหล่ำเลยน้ำแตงกวาน้ำอะไรยังพอเคย
ไม่แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบน้ำวิตามินอะไรอ่ะมันรสชาติมันไม่ได้กะเอาหวานอะไรขนาดนั้นแล้วมันกะแบบสุขภาพ
แต่อยากได้ความกลิ่นมันอะกลิ่นกะหล่ำหรือเปล่า
อยากรู้ว่าเป็นกลิ่นอย่างไร
ใช่
ผมเคยกินแล้วนะอันเนี้ยโอ้โหกว่าจะเปิดได้นะ ฟรีหนึ่งขวด
ลุลาใต้ฝาเอาโทรศัพท์มาเยอะ
ฟรีหนึ่งขวด ฟรีหนึ่งขวด จริงๆมัน
หุยกลิ่นทำไมหอมหวานหรือ
กลิ่นเมลอน
เออใช่
กลิ่นคือไม่ใช่กะหล่ำเวลาดมแล้วกลิ่นคือกลิ่นออกเป็นกลิ่นเมลอน
ครับ มันก็มีความหอมเนาะใช่แต่ไม่ใช่ทางผมเท่าไหร่เพราะผมไม่ค่อยเป็นสายกินน้ำวิตามินเราไม่ค่อยรู้สึกแบบว่าเป็นกลิ่นผักแบบตรงๆขนาดนั้น
ผมว่าไม่ใช่ทางผมนะ คือผมอะ ไม่ชอบความแบบพอกินไปอะไม่ชอบตรงจังหวะนี้แต่พอกินเสร็จอะ แม่งอร่อยแปลกๆอร่อยแบบมีความอร่อยอีกแบบหนึ่งอะแต่ไม่ใช่ชอบแบบไม่สันทัดกันแบบเนี้ย
ใช่แล้วมีกลิ่น และ ท้ายที่สุดสุดท้ายท้ายที่สุดของเราในวันนี้ทุกคนครับ ไม่พ้น
สี่ทุ่มครึ่ง
นี่แน่นอน
มีสองอย่าง
มันคือนี้
อ๋อ มันคือโคลอน
โชว์ให้กล้องดู เกรเน่กาโนล่าโคลอนครีมราคา20 บาทเท่านั้นในกระปุกนี้
180 แคล
180 แคลเทใส่ชามสิ
ครับ
ใส่เข้าไปเนาะ และเทนมไป ไม่ไอบอลมันไม่ได้แบบเป็นระเบิดอย่างนั้น
ไป
อี
โอ้โห
คุกคิก
มึงคุกคิกจัง
ก
คุกคิก
วะ
เร็วๆเดี๋ยวมันบวมขออนุญาตชิมให้ทุกท่านเห็น
คุกคิก
เคยฝึกกินอยู่แบบเนี้ย ไม่ได้จริงวะ
หวานหอมโคลอนแล้วก็ธัญพืชหวานกำลังดี กรอบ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 
อืมอร่อย
ดี
อร่อย
ดีครับดีดีใส่กับนมจืดก็เพียงพอแล้ว
ไอ้พวกธัญพืชเงี้ยอยากเอาใส่ในนี้มากกว่าโยเกิร์ต
ใส่ได้
ผมไม่ชอบกินแบบใส่พวกนมอ่ะมันแบบ
กินกับโยเกิร์ตได้
เหรอ
มันเหมือนเป็นน้ำเปียกแบบ
แล้วมันพองมันบวมใช่
แล้วก็เป็น มันไงไม่รู้อะแต่โยเกิร์ตปุ๊บมันสนุก
โยเกิร์ตมันจะมีความพองช้าหน่อยแต่ว่ามันยังกรอบอยู่
อ่า ใช่ก็เอามากินเป็น snack ไปเลย
อืม
และนี่คือไอศกรีม
เสียดายนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เราจะรีวิวอ่ะ
ถูกต้องครับทุกคน20 บาทเท่านั้นครับทุกท่านเรามาดมกันซิว่ากลิ่นข้างในหอมหวานฉุยกันเพียงใด
ลักษณะเป็นไงอ่ะ
สวยงาม
เป็น choc crush ใช่ป่ะ
เฮ้ยสวยนะเคลือบมา
คุกกี้
ฮอกช็อก
สวย เฮ้ยเหมือนข้างในจะมีซอสอะไรด้วยปะ ไอ้นี่เย็นนะเย็นไหม
มัน คือคำใหญ่เลยกูไม่พูดแล้วกูพูดไปเลย
ข้างในมี layer อีกนะทุกคนมันมีทั้งหมด3 layer เป็นเหมือนคุกกี้ก็คือ
หมดแล้วถ้ารมอยู่ข้างล่าง
บางล่าง
เนอซึ่งมันเป็นไอ้นี่ก่อนเป็นเหมือนโอริโอไอ้ cookie and cream มันนั่นอ่ะคือ
เออ
cookie and cream นี้ก่อนอีกชั้นหนึ่งน่าจะเป็นช็อกโกแลตชั้นล่างสุดน่าจะเป็นนมเป็นครีมหรือนม20
เท่าไหร่อ่ะ
บาททั้งแท่งนี้
อร่อยนะ
เนยราคาดีอยู่
มันคือความแบบมีความมันคือคุกกี้ถูกต้องอย่างที่เขาบอกจริงมันคือคุกกี้
อืม
ที่เป็นไอศกรีมคุกกี้อ่ะ
อืมใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ฮิตเยอะ
อืม
ยี่ห้อคุกกี้หลายร้านก็มาทำไอศกรีม
อืมใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นไอศกรีมที่ทำแบบรสชาติคุกกี้
ใช่ครับ
และอร่อย
ประมาณนี้ทุกคน
ประมาณ
วันนี้
โอ้โห
นี้
จบแบบหวานๆกันไป
หวานหวานกันไปคือ
ได้ครับผม
อันนี้ก็คือแบบว่ารีวิว ปลายปี
ของอ่ะใช่ครับ
มันคืออะไรฮะ
มันคือของปี 2024 ตอนปลายปีกับต้นปี 2025
โอเคก็เป็น
ของน่าจะอยู่ในช่วงนี้อยู่
ครับ ใช่ครับมีของใหม่ให้เลือกเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องครับผม
คือผมไม่เคยกินสักอันในนี้เลย
อ่า
อัปเดตของกินในเซเว่นสิ้นปีไ
ครับ
ครับ
ปถึงต้นมกราเราก็ขออัปเดตมาวันนี้ประมาณนี้
ปี 2025 ครับผม
อยากให้ทุกคนนะถ้าอย่าเชื่อรสปากของเรา
ใช่ลองชิมกันเองไม่แน่
ใช่
เราบอกอร่อยทุกคนอาจจะไม่อร่อยก็ได้
และเราบอกไม่อร่อยทุกคนก็บอกอร่อย
ใช่ครับ
มันอาจจะเป็น
นี่คือความคิดเห็นของเรา3คนเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
นี่ไม่ใช่รายการทดลองหนูแต่คือรายการ
หนูทดลอง
หนูทดลองเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
และเจอใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ